ไก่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 สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมากับเกม Pixel Painter อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้พี่ปุ๊กจะเข้ามาวาดรูปรูปไก่ เออ เขาให้เราวาดรูปไก่ มา มีคนเยอะด้วย เออ กอเอ๋ยกอไก่ ขอกำลังพี่ปุ๊กขอมโนภาพไก่ก่อนนะ ไก่นี่ตัวมัน สีอะไร นะ เริ่มที่หัว หัว เออ นะหัวมันจะต้องมีแบบมีหงอนตรงคอ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ แผงขนตรงคอ อันนิดนึงเดี๋ยว ใช้สีดำนะคะ วาดก่อน นี่ก็คือตรงตัวไก่นะคะ มีปีกเข้าไป เออเราจะเป็นแบบว่ามุมมุมด้านข้างของไก่ เป็นแบบแนว แอบสแตรก <laughs> โอเค เอ่อ ตอนนี้พี่ปุ๊กกำลังวาดขนไก่ นะ น้องอาจจะยังไม่ดูไม่ออก ซึ่งพี่ปุ๊กก็ <laughs> ก็ยังดูไม่ออกเหมือนกัน <laughs> เอาละ ตอนนี้นะคะ ตัวไก่เราได้ละ หางไก่ เราก็จะลากขึ้นมาข้างบน ขาไก่นะคะ อ่า นี่คือขาไก่ลงมานี่แหละ แล้วก็มีแบบว่าเป็น เป็นแฉกแฉก การวาดภาพแบบพิกเซลนี่มันแบบ มัน มันวาดได้ยากจริงๆนะ โอ้ยขาอีกอันนึง ขาอีกอันนึง นะ ลากลงมา อ่า แล้วก็มีแยก แยก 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 โอเค ตอนนี้นะคะ พอเห็นกันแล้วใช่ไหม โอเค ต่อไปนะคะ เดี๋ยวพี่ปุ๊กจะวาดปากไก่ ปากไก่ โอ้ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็ดูเป็นไก่ ต่อไปเป็นการลงสีค่ะ อ๋อ แอบเห็นไก่ของชาวบ้านด้วย อืม นี่สีปาก เอาสีนี้ละกัน เหมือนไหม เออ ต่อไป อ๋อ สีส้มมันหัว กำลังคิดอยู่จะให้ไก่มันเป็นไก่พันธุ์ประเทศอะไรดี อืม ตรงนี้มันต้องสีอะไรดีอะ สีขาวมันก็กลืนไปกับพื้นหลังเนาะ อืม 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 ไก่ที่พี่ปุ๊กเคยเห็นมันส่วนใหญ่มันจะสีดำนะ เออ <laughs> เออ สีดำไปเลย สีดำไปเลยนี่แหละ อ่ะ แล้วอย่างงี้ ไอ้ที่ฉันวาดปีกวาดอะไรก็หายไปหมดเลย เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาวาดสีขาวทับไปอีกทีนึงนะคะ อ่า อืม อ่ะ อ่ะ อันนี้ปีกนะ อันปีกนะ มันให้เวลาเราคิด แป๊บเดียวพี่ปุ๊กไม่มีจินตนาการอะไรเหลือแล้ว โอเค ตรงนี้คือตาไก่ ตาไก่ ตาดำ อืม โอเค เฮ้ย เฮ้ย เขามีหงอน เฮ้ย เขามีหงอน เราจะทำหงอนมั่ง หงอนเราต้องใหญ่กว่าของเขา หงอนเราต้องใหญ่กว่า เดี๋ยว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  พึบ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  พึบ อีกหงอนนึง อีกหงอนนึง ไก่มีสามหงอนใช่ไหม อีก อีก อีกอันนึง อีกอันนึง อืม อืม มันเล็กไป ขยายขึ้นอีกนิดนึง อีกนิดนึง เอาละ อ่า รู้สึก เอ่อ เดี๋ยวนะ ตรงตามันเล็กเกินไปนะคะ จะทำให้มันใหญ่ขึ้น อ๋อ เอ้ย อุ๊ย มันเป็นลบสีขาวออก เอา เดี๋ยว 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 จะเอาสีขาว ลบ โอเค เอ้ย อืม พอได้ พอได้ เอาล่ะนะคะ เออ อันนี้คือคนที่อยู่ข้างๆเราใช่ไหม เราก็ให้เขาไปสิ เออ เขาอยู่ใกล้ๆเรา นะ พี่ปุ๊กจะบอกว่าพี่ปุ๊กจะไม่โหวตภาพที่ ถ้ามีภาพพี่ปุ๊กอยู่ พี่ปุ๊กจะไม่ใช้สิทธิ์โหวตให้ใครทั้งสิ้นเลย นะ เอาตามนั้นนะ นะ เพราะว่าเราก็ แหม เกิดไปช่วยคนอื่นโหวต เราอาจจะแพ้ก็ได้เนาะ อืม อุ๊ย อุ๊ย สวยอะ อุ๊ย ของน้องเค้กสวยมากเลยอะ อุ๊ย โอ๊ย ให้ ให้หัวใจเขาไปเลย <laughs> ยอม ยอมจริงๆ อุ๊ย เออ เขาว่าสวยนะ สวยจริงๆนะเนี่ย อุ๊ย ว่าจะไม่ลงให้เราแล้วเนี่ย อุ๊ย เออ สวย มันเหมือนกับแบบเป็นแม่ไก่กำลังนั่งฟักไข่อยู่อะค่ะ เออ นี่ถ้าวาดดีๆนะ ตรงปีกเนี่ย มันจะทำได้สวยกว่านี้อีก เออ โอ้ย น้องเค้ก เค้กเก่งมากเลยค่ะ วาดสวยมากเลย ต่อไปเขาให้เราวาดคนบ้า บ้าไปแล้ว คนบ้า คนบ้าแบบไหนอะ เออ โอ๊ย นึกไม่ออก คนบ้าเหรอ ทำยังไงให้มันเป็นคนบ้า อืม เดี๋ยววาดส่วนหัวก่อนนะคะ อย่างน้อยก็ต้อง ต้องวาดคนก่อน เดี๋ยว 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 เดี๋ยวมันต้องมีพื้นที่ให้ตัวด้วย เดี๋ยว วงกลมนี้มันบังคับยากนิดนึง อ่ะ อ่ะ ตรงนี้คือหัวคนนะคะ เอ่อ อืม คนบ้าเหรอ อืม ตา คนบ้าจะต้องแบบว่า จะต้องยิ้มแย้ม ใช่ไหม มีความสุขแบบอยู่ในโลกของ ของตัวเอง เออ มันก็ยังดูไม่ ไม่บ้าพอนะ อืม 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 อันนี้เหมือนคนยิ้มธรรมดา เออ เราจะใส่ดอกไม้ทัดหูนะคะ ใช่ไหม ใช่ไหม คนบ้าเนี่ย เขาจะใส่ดอกไม้ทัดหู แต่ความจริงแม่หญิง แม่หญิงเรไร หรือว่าน้องลำดวนอะไรที่อยู่ในหนังไทย เขาก็ใส่ดอกไม้ทัดหูกันนะ อืม อาจจะดูบ้าไม่พอ เดี๋ยวลองใส่ก่อน คนบ้าบางคนก็จะใส่ดอกไม้ทัดหู เออ เออ ว่าจริงๆ งานนี้ยากมาก ขอคิดก่อนนะ ต่อไปวาดส่วนตัวก่อนเลยดีกว่า คนบ้าต้องใส่สีแจ๊ดๆหน่อย อ่ะ สีแดงเอาไปเลย นี่คือ นี่คือคอนะ <laughs> โอ้ย อายจัง อ่ะ นี่คือแขน เอา พี่ปุ๊กว่านี่ นี่เขากำลังรำอยู่นะ เห็นป่ะ ขึ้น ขึ้นตั้งวงแล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ย คนบ้าเขาต้องรำใช่ไหม เออ ทัด ทัดหูแล้วก็ต้องรำ นี่ตั้งวงสูงอีกอันนึง ข้างหนึ่งตั้งวง ตั้งวงต่ำ อันนึงตั้งวงสูง นะ เขากำลังรำอยู่นะคะ คนบ้ากำลังรำอยู่ อันนี้เช้าของคนบ้า อืม อืม เออ ยอมจริงอ่ะ เออ จริงๆ มันดูแล้วมันไม่บ้า <chuckles> อ่ะ เราจะทำเท่าที่เราจะทำได้นะ ขอ ขอทำต่อ เออ เออ อืม ทำสีผิวให้มันเหมือนกับสีแขนก่อนนะ สีหน้า เออ นะ เขาจะได้เป็นสีเดียวกันกับสีแขน ต่อไปก็เป็นการใส่ทรงผม คนบ้า อุ้ย เดี๋ยวนะ ใส่ผิด ต้องลบออก คนบ้าเนี่ยจะบอกว่าคนบ้าเขาจะแบบไม่ค่อยดูแลเรื่อง เรื่องรูปลักษณ์หน้าตาของตัวเอง รูปลักษณ์หน้าตา ดังนั้นเขาก็จะแบบผมจะฟู โอ้โห เห็น เห็นของคนข้างๆ เขาดูบ้าจริงๆอ่ะ เอ้ย ของคนข้างๆ <chuckles> เขามีดอกไม้ด้วย เออ อ่ะ เราก็ทำของเรา อ่ะ หัวต้องหัวฟูๆ แบบไม่ได้หวีผมมาประมาณ สิบแปด เดือนแล้ว นะ อ่า ต้องมีหงิกๆงอๆ ชีวิตรันทด โอ้ย เอาไงดี อ่ะ เรา เราจะต้องวาด เอ่อ ใส่เสื้อให้เขาก่อนนะ ใส่สีเสื้อให้เขาก่อน อืม คนบ้านี่เขาต้องมีลิปสติกใช่ไหม สีแดงๆ เยิ้มปากเนี่ย เดี๋ยวเราจะวาดลิปสติกให้เขานะคะ เออ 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 ดู ดู ดูบ้าละ ดูบ้าละ เออ ดีดีดี ดูแบบเหมือนปากเยอะ อุ๊ย เดี๋ยวดูคนอื่น อุ๊ย อันนั้นนูจัง โอ้ย ดู ดูฝีมือคนอื่น โอ้ โอ้ สวย อ้อ อ้าว นะคะ หมดเวลา เออ ให้คะแนนไม่ถูกอะ ทุกคนเหมือนตั้งใจกันมากเลย อืม ให้คนนี้ละกันนะ ยังดูไม่ออกนะคะว่ามันคือรูปอะไร เขากำลังทำอะไรยังดูไม่ออก แต่เห็นมีหน้าตาคน เออ ของดค่ะ งดให้คะแนนนะคะ ตอนนี้พี่ปุ๊กเข้าข้างตัวเองอย่างสูงสุดนะ ขอใช้สิทธิ์ ไม่ให้ใครเลย เพราะเกิดให้คนอื่น เกิดเราไม่เข้ารอบนะ อื้อหือ เราจะแบบสแลดมาก สแลดมาก อืม เออ แต่เราตกรอบแหละ นะ ให้ใครดีอะ อ่า คงต้องให้คนนี้แหละ คนนี้เขา มีดูดีสุด เขาเหมือนกับเขายกดัมเบลนะ ซึ่งพี่ปุ๊กก็ยังไม่รู้ว่าเขา เขาบ้ายังไง อืม เขาบ้ายังไงเนี่ย ใช่ปะ ใช่คนยกดัมเบลปะ ต่อไปนะคะ เอ่อ ชุดรูปแบบเขาบอกให้เราวาดนกพิโรธ พี่ปุ๊กนะ พี่ปุ๊กมีความรู้สึกว่าเกมเนี้ยมันเป็นเกมของต่างประเทศ ดังนั้นภาษาที่มันขึ้นมา มันจะเป็นภาษาเหมือนกับภาษาที่ ดิกชันนารี เขา เขาเอามาแปลอีกทีนึง ไอ้นกพิโรธนะคะ ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ มันคือ Angry Bird จริงๆ เออ พี่ปุ๊กว่าเขาอ่ะให้เราวาด Angry Bird ดังนั้นพี่ปุ๊กจะเริ่มวาด Angry Bird เลย นกพิโรธนะ เออ Angry Bird ตัวต้องเป็นสีแดงๆ ประมาณนี้ แล้วเขาจะมี อ่า ส่วน ส่วนปากของเขานะคะ ส่วนปากของเขาขึ้นมา สีออกเนื้อๆ อ่า เขาจะมีปากอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่วนหัวจะอยู่ตรงนี้ อ่า ต่อไป ขึ้นมานะคะ เขาก็จะมีจะงอยปากตรงนี้นะคะ ปึ๊บ ฝั่งนี้ก็จะ จะ จะ เป็นริมฝีปากข้างล่าง อุ๊ย มันบังคับยากมากเลย เออ เอาล่ะ ทีนี้เราก็ใส่สี สีเหลืองเข้าไป ปึ๊บ อืม ปิด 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 ปิดงาน เก็บงานให้เนียน อ่ะ เก็บงานให้เนียน โอเค เฮ้ย แค่นี้ก็เหมือนแล้วนะเนี่ย โห ภูมิใจอ่ะ ภูมิใจในตัวดิฉันเอง เอ่อ ต่อไปเป็นคิ้วนะคะ คิ้วของ Angry Bird เนี่ย เขาจะแบบ เนื่องจากเขาอยู่ในอารมณ์โมโห คิ้วเขาจะแบบ เป็นเส้นตรงแบบตึงแบบคิ้วขมวดอะไรประมาณนี้ อ่า คิ้วออกหนาๆนิดนึง ปึ๊บ ตรงนี้ก็ลงมา โอเค อ่า โอ้ย อืม ต่อไปนะคะ เอ่อ เดี๋ยวเราจะไล่สีให้ดำ ปึ๊บ ปึ๊บ อื้อหือ กลัวมากเลยอะ ใช้เมาส์แล้วกลัวแบบมือมันจะลื่น ปรืดไปอย่างเงี้ย อ่า โอเค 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 เอาล่ะ คิ้วเสร็จแล้ว โอ้ย เหมือน เหมือน โอ้ ภูมิใจ ภูมิใจ นะ ไม่ค่อยเข้าข้างตัวเองเลยนะ ทำไม ทำไมเล่นเกมนี้แล้วรู้สึกแบบ หืม <chuckles> หลงตัวเองมากเลย อ่ะ โอเค ตานะคะ ตาแบบเขากำลังแค้นเคืองอยู่แบบ โอ้โห พิโรธ พิโรธมาก อื้อหือ เออ อืม อืม ว่าตาเบี้ยวอะ เหมือนกลายเป็นเหมือนนกร้องไห้ไปแล้ว เฮ้ย มีใครมาเดินผ่านตัดหน้าเรา เสียสมาธิหมดเลย เอาละ เราจะเปลี่ยนสีตานะคะ เป็นสีขาว จริงด้วยอ่ะ เหมือนมันเหมือนนกร้องไห้ <laughs> โอเค เดี๋ยวค่อยเก็บงานนะ เราจะวาดลูกกระตาก่อน อ่า โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้ เฮ้ย เดินผ่านอีกแล้ว อืม อ่ะ เก็บ เก็บ เก็บงานตรงนี้นิดนึง นะ ไม่งั้นจะกลายเป็นคลาย คลายเบิร์ด คลายเบิร์ด ตรงนี้จะวาดเป็นเหมือนกับเป็นส่วนหัวของ ของเจ้า Angry Bird มันจะมีหงอนอยู่สองหงอน อืม เอ้า มันเลยไม่เห็นไอ้รูช่องตรงนี้เลย ต้องเอาสีขาวมา มาทำเป็นเส้นนะคะ เอ้า เดี๋ยว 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 เอามา เอามา เปลี่ยนเป็นดินสอ ปึ๊บ ปึ๊บ ว่าเหมือนกระต่ายละ มันเหมือนกระต่ายละ เฮ้ย บัง ฉัน ฉันจะเอา <laughs> เดี๋ยว โอ้ย ฉันจะเอาจุดฟ้าออก เดี๋ยว แหม บังจนได้ โอ้โห Angry Bird ของทุกคน นี่ นกสะบัดหัว เฮ้ย นี่มันนกอะไรเนี่ย นกม่วงหรือเปล่า ไอ้นกม่วง นกม่วงที่มันดังๆอยู่ใน Facebook ป่ะเนี่ย อะ นกพิโรธ เนื่องจาก เออ ตอนนี้มีคนน้อย เราก็เลยเข้ามา อืม โอเค รู้สึกว่าเราจะได้คะแนนเยอะนะ แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่หรอก เพราะว่าคนน้อย โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชม เดี๋ยวมี part หน้าอีก เจอกัน part หน้าจ้ะ กดไลค์ Subscribe ให้ด้วย บ๊ายบาย